ถี่มาก แต่อันนี้ที่เขาแบ่งมาเนี่ยฟังง่ายๆ ดูง่ายๆ เข้าใจง่ายๆเนี่ยนะเขาบอกว่าในแต่ละวันเนี่ย
ยังไงฮะ
ร่างกายเราควรทำอะไรบ้าง
อืม
อย่างเช่นตอน 10 โมงถึง 11 โมง 2 ทุ่มถึง 3 ทุ่มเนี่ย เป็นช่วงเวลาของการใช้ความคิดได้ดี
อ๋อ
อืม
10 11 แล้วก็ 2 ทุ่มถึง 3 ทุ่ม
สันติสุขหลับ
ใช่ทั้งสองช่วงเลย
โอ้
ไม่10 ถึง 11 โมงมาหลับอยู่
หลับอยู่
กำลังลึกเลยกำลังลึกเลย
2 ทุ่มก็เสร็จงานพอดีหลับได้พอดีช่วงนั้น
สองทุ่มสองสาม คุณช่วงที่ใช้สมองคุณหลับพอดี
ผมสูญเสียชีวิตไปแล้ว
สูญเสียไปแล้ว
สูญเสียชีวิตไปแล้วช่วงนั้น
สูญเสียการใช้สมอง นี่นะเขาบอกว่าช่วงเวลาเนี้ยควรทำกิจกรรมเกี่ยวกับการคิด
แล้วมันจะดีมาก
เออ
มันจะดีมากเป็นช่วงเวลาที่ดี
เออสูญเสียเปล่าแล้ว
นี่นะฮะ ช่วงเวลาบ่าย 2 โมง ก็ช่วงประมาณบ่ายโมงถึงบ่าย 3 โมงประมาณเนี้ยเป็นช่วงเวลาที่เราควรจะงีบใช้เวลางีบก็เหมือนกับตรงเนี้ย
อ่า
โอ้
ใช่ไหม
งีบกลางวัน
ต้องมีเวลางีบ
แต่อย่าเยอะนะฮะ
อย่าเยอะ
เออ
บางที่เขาบอก15 ทีบางที่บอก
เออ
เอาง่ายๆไม่ควรเกินครึ่งชั่วโมง
อืมอืม
งีบกับหลับไม่เหมือนกัน
อืม
คือถ้าเกินครึ่งชั่วโมงหมายถึงหลับไปแล้ว แล้วพอคุณรีบตื่นขึ้นมามันไม่เฟรชมันจะกลายเป็นความงัวเงีย
เออเออ
นี่แล้วก็เวลาเข้านอนเนี่ยควรจะเข้านอน ในเวลาที่เหมือนกันทุกวัน
อื
สมมุตินอน 4 ทุ่ม
มอืม
ก็ให้มัน 4 ทุ่มทุกวัน
เออ
ร่างกายมันจะได้รู้ว่าถึงตอนนี้มันต้องปิดสวิตช์ในการพักผ่อนแล
อืม้
ว
อันนี้ตีหนึ่งทุกคืนเลยนะ อันนี้ก็ทุกคืนเลยนะตีหนึ่งเป๊ะเลย
อันนี้ไม่ได้แล้วมันดึกเกิน
5 ทุ่มกว่า
มันดึกเกินไป
เหมือนแต่บางวันคลิปมันยาว
นี่ แล้วก็ถ้าจะดื่มแอลกอฮอล์ต้องดื่มก่อนเข้านอน
อ่า
ถ้าคุณจะดื่มแอลกอฮอล์ดื่มแล้วก็ไปนอน
อืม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 
เพื่อที่จะให้แบบมันก็หลับไปไม่ใช่แบบมามึนหัวอยู่ทั้งวันแบบนั้น
เออ เออ
นึกออกไหม
เออ
แล้วก็ถ้าจะกินวิตามินหรืออาหารเสริมก็กินร่วมกับมื้ออาหารกินอาหารไปด้วยแล้วกินวิตามินไปด้วยเพราะวิตามินหลายๆอย่างเขาให้กินพร้อมกับอาหารนะเพราะมันเกี่ยวกับเรื่องของการดูดซึม
เออ เออ อ๋อเออ
การทำออกกำลังกายการทำ
อืม
cardio อะไรเนี่ย ควรทำในตอนเช้า
อืม
จะดีกว่าตอนเย็น
โอ้โห
อย่างเงี้ย
เออ
อันนี้เกี่ยวกับเรื่องของร่างกายล้วนๆนะ
ครับ
อืม
นี่นะฮะ นี่ อันนี้คร่าวๆคร่าวๆว่าในแต่ละวันเนี่ยเราควรแบ่งเวลายังไง
อืม เออ
แต่ถ้าไปดูเกี่ยวกับเรื่องของนาฬิกาชีวิตนะโอ้โหมันเยอะมาก
อืม
มันถี่มากไง
อืม
ช่วงนั้นต้องทำนั้นทำนี้อะไรเงี้ยเหรอ
ซึ่งบางคนอาจจะทำไม่ได้มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับตับเติบอะไรด้วย
ครับ
เอาเป็นว่าถ้าทำให้มากที่สุดอะทำให้ได้มากที่สุดตามเวลา
ใช่